ตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรจัดโครงการ แบ่งปันความสุขเพื่อพี่น้องชาวกำแพงเพชร นำฝรั่งพร้อมข้าวสารแจกประชาชนเพื่อช่วยเหลือช่วงโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร ป้อมสายตรวจวัดบาง สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรจัดโครงการ แบ่งปันความสุขเพื่อพี่น้องชาวกำแพงเพชร นำฝรั่งจำนวน สองร้อย กิโลกรัมพร้อมด้วยข้าวสาร และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำผลไม้หน้ากากอนามัยแจกให้ประชาชนนำโดยพันตำรวจเอกชยินธร สุคนธร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมแจก โดยมีประชาชนที่ทราบข่าวและที่สัญจรผ่านไปมาเดินทางมารับ ด้านพันตำรวจเอกชยินธร สุคนธร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรได้จัดโครงการแบ่งปันความสุขเพื่อพี่น้องชาวกำแพงเพชร โดยนำผลไม้ที่ได้ซื้อจากเกษตรกรผู้ปลูกโดยตรง แจกจ่ายให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการสนับสนุนแก่เกษตรกรโดยตรงให้มีรายได้ ทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรได้รับเงินบริจาคจากข้าราชการตำรวจในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร และผู้ประกอบการธุรกิจร้านค้าประชาชนและคาดว่าจะจัดกิจกรรมเช่นนี้ต่อเนื่องไปอีก